สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวันอังคารเรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแต่งกายนะคะ การแต่งกายก่อนอื่นเราไปชมนิทานกันก่อน นิทานมีชื่อว่าแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะ
ดูสิดู6 นาฬิกาได้เวลาต้องตื่นไปโรงเรียนในวันเปิดเทอมต้องอาบน้ำให้เร็วไว เอ้ามาอาบน้ำกันเถอะ หยิบเอาสบู่มาถูถูถูหนูชอบแปรงฟันเอาแปรงแปรงแปรงแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งแห้งแห้งแล้วก็เป่าผมเป่าฟู่ฟู่ฟู่ ดูสิดูมีชุดน่ารักแม่จัดวางไว้ให้ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องแต่งตัว ให้เร็วไว เอ้ามาแต่งตัวกันเถอะ ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็ติดกระดุมใส่กางเกงแล้วก็ดึงดึงดึงใส่ถุงเท้าแล้วก็ดึงดึงดึงใส่รองเท้าแล้วก็ดันดันดัน ดูสิดูมีชุดน่ารักแม่จัดวางไว้ให้ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องแต่งตัว ให้เร็วไว เอ้ามาแต่งตัวกันเถอะ ใส่เสื้อเสร็จเราก็ติดกระดุมใส่กระโปรงแล้วก็ดึงดึงดึงใส่ถุงเท้าแล้วก็ดึงดึงดึงใส่รองเท้าแล้วก็ดันดันดัน แต่งตัวเรียบร้อยพร้อมไปโรงเรียนแล้วค่ะ
นิทานเรื่องการแต่งตัวไปโรงเรียนจบแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะแต่งตัวมาโรงเรียนได้ไหมคะ เด็กๆทุกคนโตแล้วเด็กๆสามารถแต่งกายมาโรงเรียนได้แล้ว แล้วก่อนมาโรงเรียนเราต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วเราต้องรับประทานอาหารก่อนมาโรงเรียนตอนเช้านะคะ เพราะถ้าเราไม่รับประทานอาหารตอนเช้าเราก็จะปวดท้องได้นะคะ แล้วเวลารับประทานอาหารเด็กๆจำได้ไหมคะ คุณครูสอนเด็กๆไปเลยใช่ไหมว่ามารยาทในการรับประทานอาหารเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ รับประทานอาหารเวลากินข้าวเราไม่คุยจับช้อนจับส้อมให้ถูกต้องแล้วก็ไม่เคาะช้อนเคาะส้อมนะคะสำหรับการบ้านวันนี้ให้เด็กๆทำใบงานที่2หน่วยหนูทำได้นะคะ เช่นเคยค่ะทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ